เปิดเงื่อนไขเงินลงทุน forex ทรีดี เงื่อนไขการลงทุนคือ ต้องลงทุนขั้นต่ำ สองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่น บาท และผู้ลงทุนใหม่จะสมัครเองไม่ได้ ต้องให้สมาชิกเดิมแนะนำมาเท่านั้น และคนแนะนำก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินปันผลของคนที่ตนชวนมา ซึ่งจะเห็นว่ามีรูปแบบคล้ายแชร์ลูกโซ่เป็นอย่างมาก และเป็นที่น่าสังเกตว่าเวลาที่อภิรักษ์มีอีเวนต์ใดๆ เขามักจะลงทุนเชิญดาราดังมาร่วมงานด้วย ทำให้ได้พื้นที่สื่อ และภาพลักษณ์ดูน่าเชื่อถือ เช่นปี สองห้าหกหนึ่ง อภิรักษ์เปิดตัวโชว์รูมรถหรู ก็เชิญดารานักร้องชื่อดังหลายคนมาร่วมงาน หนึ่งในนั้นคือ พิ้งกี้สาวิกา อภิรักษ์ยังเสริมสร้างภาพลักษณ์ด้วยการก่อตั้ง มูลนิธิธรรมาภิรักษ์ เพื่อทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่น มอบทุนการศึกษาเด็ก กู้ภัย เยี่ยมเยียนชาวเขา และมีการชักชวนดาราไปร่วมกิจกรรมด้วย จากภาพลักษณ์และความมีหน้ามีตาในสังคมของอภิรักษ์ จึงทำให้คนจำนวนมากหลงเชื่อ เข้ามาร่วมลงทุนกับเขา รวมทั้งคนในวงการบันเทิง ประกอบกับช่วงแรกมีคนได้รับเงินปันผลจริง ก็ยิ่งทำให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนับหมื่นคน เงินลงทุนและเงินหมุนเวียนก็สูงขึ้นตามไปด้วย